กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมจริงในช่อง ซี เอ็น จี Channel นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม เอ้ย Friday Night Funkin' นะครับใน mod ของ whitty นะครับบางคนอาจจะถามว่าน้องของ whitty ยังไงนะครับผมเคยเล่น whitty ไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม แต่ whitty นะครับมันมีอัปเดตใหม่นะครับก็คือเพลง ชื่อว่าอะไรนะ ballistic นะครับเพลงนี้นะครับมี remaster มาแล้วนะครับอันนี้แบบ remaster อันนี้แบบเก่านะครับแบบเก่าที่ผมเล่นไปนะครับอ่ะเอาแบบใหม่เลยเนาะแบบ hard นะครับ จะเป็นยังไงนะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยง่ายขึ้นนะ แล้วคอร์ดก็เปลี่ยนด้วยครับผมรู้สึกว่าคอร์ดมันจะเปลี่ยนนะ คอร์ดเพลงมันเปลี่ยนแล้วก็จังหวะก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับจังหวะดูช้าขึ้นนิดนึง แบบจังหวะมีแบบเสียงไม้กลองด้วยนะครับจังหวะดูกลองเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็แบบแนวร็อกร็อกนิดนึงนะคะแต่ครั้งที่แล้วแนวแบบหลอนๆเลยเนาะ ผิดไปสองตัว ถามว่าทำไมผมเล่นได้เก่งจังนะวันนี้ผมไปฝึกมาแล้วนะครับผมไปไม่ได้ฝึกหรอกผมพอดีแบบ ผมชำนาญเกมนี้แล้วนะครับไม่ได้แบบไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนนี่ผมแบบยากเลยเนาะ คือคอร์ดมันเปลี่ยนไปเลยว่ะทุกคน เสียงเกมโคตรดังขอรีเสียงเกมก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้เสียงผม โอ้ยโน้ตคู่เหรอ อือหือ ผมเกลียดโน้ตคู่มาก แต่ชอบโน้ตเรียงนะฮะ โอ้เล่นเกมแบบนี้คือพูดลำบากมากเลยนะ What the heck โน้ตคู่อ่ะ ผมเตรียมก่อน โห เวลาเวลาเวลา โห ผมมองไม่ทันอ่ะ ผิดไปร้อยเอ็ดตัวนะฮะ โอ้โหอีกนิดเดียวเอง ปะก็แค่นั้นแหละครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอขอแผ่นในกอคิดซ้ำนะครับบาย